สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ ข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดจากการเป็นคนบาป ข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และวันที่3ได้เป็นขึ้นจากความตาย เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ช่วยให้ทุกคนที่เชื่อในข่าวดีนี้ได้รับความรอด อัครทูตเปาโลได้พูดกับผู้เชื่อที่ยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องความรอดนี้ว่า ในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อที่14ถึง16ได้บอกอย่างนี้ว่า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าไม่ได้ให้บัพติศมาในน้ำแก่ใครในพวกท่าน ยกเว้นคริสปัสกับกายัส จึงไม่มีใครพูดได้ว่าเขาได้รับบัพติศมาในน้ำเข้าในนามของข้าพเจ้า ใช่ ข้าพเจ้าให้บัพติศมาในน้ำแก่คนในครอบครัวของสเตฟานัสด้วย นอกเหนือจากนั้น ข้าพเจ้าจำไม่ได้ว่าได้ให้บัพติศมาในน้ำแก่ใครอีก เพราะพิธีบัพติศมาในน้ำไม่ได้ช่วยให้ใครรอดจากการเป็นคนบาป ในพระธรรม1โครินธ์บทที่1ข้อที่17ได้บอกว่า เพราะพระคริสต์ไม่ได้ส่งข้าพเจ้ามาเพื่อให้บัพติศมาในน้ำเพื่อให้ประกาศข่าวดี ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำที่คมคายตามสติปัญญาของมนุษย์ เพราะเกรงว่าไม้กางเขนของพระคริสต์จะหมดฤทธิ์อำนาจ แต่ข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกฝังไว้ในอุโมงค์และวันที่3ได้เป็นขึ้นจากความตายต่างหาก ที่เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ช่วยให้คนที่เชื่อในข่าวดีนี้ได้รับความรอดจากการเป็นคนบาปบังเกิดใหม่มาเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่1ข้อที่14ถึง16ได้บอกว่า ข้าพเจ้ามีพันธะหน้าที่ต่อทั้งชาวกรีกและผู้ที่ไม่ใช่กรีก ต่อทั้งคนมีปัญญาและคนเขลา ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงกระตือรือร้นอย่างยิ่งที่จะประกาศข่าวประเสริฐแก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในกรุงโรมด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้ละอายในข่าวประเสริฐ เพราะข่าวประเสริฐคือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด คนยิวก่อนแล้วคนต่างชาติด้วย มนุษย์ทุกคนสามารถได้รับความรอดโดยความเชื่อในข่าวดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยไม่ต้องพึ่งการกระทำตามพิธีกรรมใดๆ หรือกระทำสิ่งใดๆเพิ่มเติมอีกเลยจริงๆ พระเจ้าอวยพรครับ